เรื่องราวของหอในของมหาลัยหลอนภาคกลางที่มันมีกฎว่านักเรียนชั้นปีที่1ทุกคนห้ามอยู่หอนอกเด็ดขาดแถมยังต้องมีรูมเมทในห้อง1คนด้วย ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้ครับผมกำลังจะบอกคุณผู้ฟังว่าห้องพักของเจ้าของเรื่องในหอนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คนอาศัยอยู่ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณมายครับเรื่องที่คุณมายเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องในช่วงชีวิตที่เขาอยู่ในรั้วมหาลัยแห่งหนึ่งในภาคกลางขอเรียกว่ามหาลัยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าผมเรียกว่ามหาวิทยาลัยตลอดเนี่ยมันจะทำให้คำควบกล้ำมันยาวเกินไปทำให้ผมออกเสียงยากด้วยซึ่งในตอนแรกครับคุณมายเองก็ไม่ได้กะว่าจะเรียนที่นั่นหรอกครับตั้งใจจะไปเรียนมหาลัยเอกชนข้างบ้านตอนที่ไปสอบก็ไปสอบเข้าขำๆไปสอบเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแต่สอบไปสอบมาตัวเองดันสอบได้ซะอย่างนั้นแถมยังได้คณะที่อยากเรียนด้วยอีกต่างหากคุณไมค์สอบได้แต่เพื่อนที่ชวนไปเนี่ยเขาดันสอบไม่ได้ และการสอบเข้ามหาลัยได้โดยบังเอิญของคุณไมค์ในครั้งนี้เนี่ยแหละมันคือจุดเริ่มต้นและก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตไปตลอดกาล ในตอนที่ไปรายงานตัวครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็ถามนะครับว่าจะอยู่หอไหมเพราะว่าถ้าจะอยู่หอมันจำเป็นจะต้องจองห้องพักเอาไว้ก่อน เพราะว่าที่มหาลัยแห่งนี้เขาบังคับว่านักเรียนชั้นปีที่1เนี่ยต้องอยู่หอในเท่านั้นแต่ถ้าหากขึ้นปีที่2แล้วก็สามารถที่จะย้ายออกไปอยู่หอด้านนอกตามชอบได้เลยเลือกที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าเอาที่เดินทางสะดวกก็ได้ ในตอนแรกตัวคุณมายเองก็ลังเลนะครับเพราะว่าลึกๆในใจแล้วไม่ได้อยากจะอยู่หอเท่าไหร่อยู่บ้านสบายกว่าแต่ดูจากระยะการเดินทางจากบ้านมาถึงมหาลัยแล้วคุณมายเองจำเป็นจะต้องนั่งรถวันละไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงซึ่งถ้าหากมันเป็นแบบนั้นตัวเขาเองก็คิดว่าไม่น่าจะไหวเพราะว่าคณะที่เรียนเนี่ยบางวิชามันจะเลิกดึกครับคุณผู้ฟังพอคิดได้ก็เลยตอบตกลงกับพ่อแม่ไปว่าจะอยู่หอและการอยู่หอในมหาลัยนี้ห้องในหอพักมันก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดทางมหาลัยก็เลยบังคับว่าต้องมีรูมเมท1คนหากมาจากโรงเรียนเดียวกันหรือว่ามาเป็นคู่ก็สามารถเลือกที่จะอยู่ห้องเดียวกันได้เลยแต่ถ้าหากมาคนเดียวหรือว่าไม่มีเพื่อนจับคู่ด้วยทางมหาลัยก็จะจับฉลากรูมเมทให้คือมันเป็นกฎนะครับคุณมายเขาไม่ได้เลือกเอง ซึ่งหลังจากวันรายงานตัวได้ไม่นานวันที่จะต้องย้ายของเข้าหอมันก็มาถึง บอกว่าเป็นหอในแต่มันก็ไม่ได้ดูแย่นะครับเพราะว่าหอในของมหาลัยแห่งนี้เนี่ยมันดูใหม่แล้วก็ดูปลอดภัยกว่าหอนอกบางที่ซะอีกโดยรวมแล้วก็คือมันเป็นระบบหอพักแบบใหม่มีทั้งคีย์การ์ดมีจักรยานให้ยืมมีสกูตเตอร์ให้เช่าแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งข้อเสียนั้นตัวคุณมายเองเขาก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหอในประตูเข้าออกมันจะถูกเปิดปิดเป็นเวลาสายปาร์ตี้หรือว่าสายที่ชอบดื่มแล้วก็กลับห้องดึกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจนัก ในวันที่ย้ายของเข้าหอครับคุณมายเองก็ได้เจอรูมเมทครั้งแรกวันนั้นเลยรูมเมทคนนี้เขาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1ที่อายุเท่ากันแถมหน้าตาคล้ายๆกันด้วยดูจากลักษณะภายนอกเพื่อนคนนี้เขาก็ไม่ได้ดูมีพิษมีภัยอะไรนะครับ หลังจากที่ทักทายแล้วก็ทำความรู้จักกันคุณมายกับรูมเมทก็ช่วยกันยกของเข้าหอและรูมเมทคนที่ว่านี้เขาชื่อว่าคุณปิง และในตอนแรกที่คุณมายกับคุณปิงเปิดประตูเข้าหอมาครั้งแรกพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็แอบประหลาดใจเล็กน้อยเหมือนกันเพราะว่าห้องมันดูใหม่ครับทั้งใหม่แล้วก็ดูดีไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลังจากที่เรียนจบปีหนึ่งกันแล้วนักศึกษาที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาชอบย้ายไปอยู่หอนอกกันมันอาจจะเป็นเพราะว่าหอนอกมันอิสระกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดยที่ห้องที่คุณมายอยู่มันเป็นห้องที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ภายในมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม่กี่ชิ้นมีเตียงนอนแบบ 3.5 ฟุต 2 เตียงตู้เสื้อผ้า 2 ตู้โต๊ะอ่านหนังสือ 2 โต๊ะแค่นั้นแหละครับแน่นห้องไปหมดแล้วคุณมายกับคุณปิงจึงจัดห้องให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามกันโดยที่ฝั่งที่คุณปิงนอนจะเป็นฝั่งที่ติดกับห้องน้ำส่วนฝั่งคุณมายจะเป็นฝั่งที่ติดกับประตูทางเข้า ด้วยความที่วันนั้นมันเป็นวันที่เจอกันครั้งแรกมันก็เลยดูที่จะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นั่งคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรกันเยอะแยะเพราะว่ายังไม่สนิทกันและในตอนที่ทั้งสองคนกำลังนั่งจัดของเข้าตู้กันอยู่มันเป็นช่วงที่มันเป็นเวลา dead air ครับคุณผู้ฟังมันเป็นช่วงที่ไม่มีอะไรคุยกันบรรยากาศมันเงียบเพราะว่าต่างคนต่างพับผ้าตัวเองเข้าตู้และท่ามกลางความเงียบที่ว่านั้นแหละอยู่ๆก๊อกน้ำตรงซิงค์ล้างจานด้านหลังห้องมันก็ดันมีน้ำไหลออกมาเองเฉยเลย มันเป็นน้ำที่ไหลออกมาเพราะว่าก๊อกมันถูกเปิดนะครับแล้วก็เสียงน้ำเนี่ยมันไหลแรงมากมันเป็นเสียงก๊อกที่ถูกเปิดจนสุดวาล์วแล้วก็น้ำไหลมากระทบซิงค์เสียงดังและพอเสียงมันดังขึ้นแบบนั้นทั้งคุณไมค์แล้วก็คุณปิงก็หันหน้ามามองกันคือมองกันเพราะว่ามันแปลกใจครับอยู่ๆน้ำมันจะไหลได้ยังไงในเมื่อที่ระเบียงเนี่ยไม่มีคนอยู่และก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครเดินไปที่ระเบียงเลยด้วยพอคุณไมค์ชะโงกหัวออกไปดูที่ซิงค์น้ำตรงระเบียงก็เห็นว่าที่ก๊อกน้ำเนี่ยมันถูกเปิดเอาไว้อยู่จริงๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปิดเองได้ยังไงถ้าหากเป็นน้ำมันหยดไหลเพราะว่าก๊อกมันเก่าแล้วก็เริ่มเสียเนี่ยอันนั้นเข้าใจได้ ในตอนนั้นทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนก็แปลกใจมากครับค่อยๆเอื้อมมือไปปิดก๊อกแล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรมันน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญก๊อกน้ำมันเก่า ไม่มีผีห้องนี้มันเป็นห้องใหม่คือพยายามจะหาสารพัดเหตุผลมาปลอบใจตัวเองนั่นแหละครับจนเวลามันผ่านไปเรื่องราวแปลกๆของห้องพักในหอที่คุณไม้อยู่มันก็เหมือนกับว่ามันเริ่มจะมีอะไรสักอย่างปรากฏชัดขึ้น คือหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าๆได้เทอมนั้นตารางเรียนของคุณมายแล้วก็คุณปิงมันมีช่วงเวลาที่สลับกันเรียนเยอะจำได้ดีครับว่ามันเป็นช่วงสายของวันหนึ่งคุณมายขี่สกูตเตอร์กลับมาที่หอเพื่อที่จะมาเอาเอกสารที่ลืมเอาไว้แต่พอเดินขึ้นมาถึงหน้าห้องตัวเขาเองดันคิดขึ้นได้ว่ากุญแจห้องเนี่ยอยู่ในกระเป๋าสะพายที่แขวนเอาไว้ที่สกูตเตอร์คุณมายจึงกลับหลังหันตั้งใจจะเดินกลับไปเอากุญแจก่อน แต่พอหันหลังกลับคุณมายดันได้ยินเสียงคนกำลังพูดอยู่ในห้องตัวเองมันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังพูดแล้วก็คุยกันเรื่องอะไรสักอย่างหรือไม่ก็คนคุยโทรศัพท์เนี่ยแหละ ตอนที่ได้ยินครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงคุณปิงแน่เลยที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องคุณมายจึงเคาะประตูห้องแล้วก็ตะโกนถามไป ปิงตื่นแล้วเหรอเปิดประตูให้เราหน่อย แต่พอพูดไปแบบนั้นเสียงในห้องมันดันเงียบใส่ แล้วก็เงียบแบบไม่มีการตอบกลับด้วย เวลาในตอนนั้นคือตัวเขาเองสายแล้วครับไม่อยากจะพูดเยอะไม่เปิดก็ไม่เปิดคุณไมค์เขาจึงรีบเดินลงบันไดมุ่งตรงไปเอากุญแจในกระเป๋าที่แขวนเอาไว้แต่พอเดินลงมาชั้นล่างคุณไมค์ดันเดินสวนกับคุณปิงที่กำลังเดินขึ้นหอมาพอดี พอทั้งสองคนเจอกันคุณไมค์ก็ทักไปว่าเมื่อกี้แกไม่ได้อยู่ในห้องหรอเมื่อกี้ตัวเราเองเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องแต่เปล่าเลยครับเพราะว่าคุณปิงเขาเดินลงมากรอกน้ำที่ชั้นล่างในตอนนั้นคุณไมค์เองก็งงๆเหมือนกันและตัวเขาเองก็มั่นใจนะครับว่าได้ยินเสียงคนคุยกันดังออกมาจากห้องตัวเองจริงๆ แต่ด้วยเวลาตอนนั้นมันไม่ทันแล้วครับสายมากแล้วหากไปถึงห้องช้ากว่านี้จะไม่ทันอาจารย์เช็คชื่อคุณมายเองก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปจนกระทั่งหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งตัวคุณมายเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่าห้องที่เขาอยู่มันมีผีสิงอยู่จริงๆแน่นอน ไอ้สกูตเตอร์ที่ผมว่าครับคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะคิดภาพไม่ออกคือมันจะเป็นคล้ายๆกับเครื่องทุ่นแรงเวลาเราเคลื่อนไหวไปด้านหน้าเนาะเรียกว่ายังไงดีในสมัยก่อนเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วครับสกูตเตอร์มันจะมีหน้าตาคล้ายๆกับรถเข็นเนาะ เราวางขาเข้าไปที่แป้นสกูตเตอร์แล้วก็ใช้เท้าอีกข้างนึงเนี่ยเข็นเข็นเข็นตัวสกูตเตอร์มันก็จะดันไปด้านหน้าแต่ณเวลาปัจจุบันสกูตเตอร์มันเปลี่ยนไปมากครับมันจะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าตามมหาลัยหรือว่าตามสถานที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีสกูตเตอร์ให้เช่าเพียงแค่ใช้แอปโทรศัพท์สแกนเราก็จะสามารถใช้สกูตเตอร์ได้แล้วสกูตเตอร์ไฟฟ้าในสมัยนี้จะเห็นได้ในพื้นที่ปิดใหญ่ๆอย่างเช่นมหาลัยและหากคุณผู้ฟังเป็นคนกรุงเทพเคยไปเดินถนนบรรทัดทองหรือว่าสวนจุฬาแบบนั้นเลยครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ผมพูดถึงอยู่ รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงก่อนสอบกลางภาคหรือไม่ก็ปลายภาคเนี่ยแหละครับและที่คุณมายจำได้ดีมันเป็นเพราะว่าวันนั้นเขาป่วยพอป่วยก็ต้องนอนซมทั้งวันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำกินยาแก้ปวดแล้วก็ตั้งใจจะนอนหลับ เนื่องจากมันเป็นช่วงที่ใกล้สอบครับนักศึกษาทุกคนเนี่ยก็ต่างเตรียมตัวสอบกันซึ่งคุณปิงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นช่วงค่ำในวันที่คุณไมค์ปวดหัวคุณปิงเขาก็เอายาแก้ปวดมาให้กินแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเขาอาจจะกลับดึกหน่อยเพราะว่าคุณปิงจะไปติวหนังสือก่อนสอบที่หอเพื่อนซึ่งหอเพื่อนที่หมายถึงนี่คือหอนอกนะครับและเพื่อนที่คุณปิงหมายถึงก็คือรุ่นพี่ปี2รุ่นพี่เขามาแนะแนวแล้วก็ติวหนังสือให้เพื่อนๆคุณปิงซึ่งพอเพื่อนเขาบอกแบบนั้นคุณมายเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับตัวเองป่วยแล้วก็ปวดหัวมากหลังจากกินยาแก้ปวดเข้าไปก็ง่วงนอนหนักพอง่วงนอนหนักเข้าก็คล้อยหลับไป ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเวลาตอนนั้นมันกี่โมงเพราะว่าความรู้สึกแรกที่คุณมายรู้สึกได้ก่อนที่จะสลึมสลือตื่นขึ้นก็คือคุณมายได้ยินเสียงคุณปิงเข้าห้องน้ำมันเป็นเสียงของการกดน้ำในห้องน้ำแล้วก็เปิดประตูห้องน้ำเข้าออก ไอเสียงการเข้าห้องน้ำเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ที่มันผิดปกติก็คือคุณมายได้ยินเสียงเพื่อนเข้าห้องน้ำหลายครั้งมากๆหากจะนับดูดีๆแล้วในคืนนั้นเนี่ยมันมากกว่า 5-6 ครั้งเลยเสียงเปิดประตูเสียงปิดประตูเสียงกดน้ำเสียงเปิดก๊อกน้ำล้างมือเสียงพวกนี้มันวนไปวนมาสลับไปสลับมาทั้งคืนจนตัวคุณมายเองเริ่มรู้สึกตัวแล้วก็ตะโกนถามเพื่อนไปว่า ปิงแกท้องเสียเหรอ และมันก็เหมือนเดิมครับมันไร้ซึ่งเสียงตอบกลับคุณไมค์พูดไปทั้งๆที่ตัวเองยังหลับตานอนอยู่บนเตียงแต่ไม่นานนักหลังจากที่คุณไมค์ตะโกนถามเพื่อนไปคุณไมค์ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนค่อยๆย่างก้าวเข้ามาใกล้เตียงนอนก้าวเข้ามาอย่างช้าๆมันเป็นเสียงฝีเท้าคนที่มันดูเปียกๆคล้ายกับคนกำลังเดินย่ำน้ำมุ่งตรงมาทางเตียง ก่อนที่คุณไมค์จะคล้อยหลับไปอีกครั้งตัวคุณไมค์ดันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีคนกำลังจ้องมองอยู่แถมมันยังรู้สึกเหมือนว่ามีลมหายใจอ่อนๆมาสัมผัสที่ใบหน้าด้วย ด้วยอาการป่วยบวกกับฤทธิ์ยาที่กินเข้าไปมันทำให้คุณไมค์ลืมตาแทบไม่ขึ้นจนท้ายที่สุดก่อนที่จะหลับไปคุณไมค์ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เห็นคุณปิงกำลังยืนจ้องมองอยู่ที่ข้างเตียงและภาพมันก็ตัดไป จนในช่วงเช้านาฬิกาปลุกมันก็ดังขึ้นครับโทรศัพท์มันเตือนว่าให้ไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปเรียนแต่พอคุณไมค์จับโทรศัพท์แล้วก็กดปิดนาฬิกาปลุกข้อความสุดช็อกมันก็แจ้งเตือนอยู่ที่หน้าจอคือคุณปิงเขาไลน์มาหาตั้งแต่ สี่ทุ่มครึ่ง ของเมื่อวานคุณปิงเขาไลน์มาบอกว่า วันนี้เราติวหนังสือเลิกดึกน่าจะกลับไม่ทันประตูหอปิดคืนนี้เรานอนหอเพื่อนนะ ตอนที่อ่านข้อความคุณมายเองก็ตกใจมากเลยครับเมื่อคืนเพื่อนไม่ได้กลับห้องแต่ว่าตอนที่ตัวเองนอนเนี่ยคุณมายเองดันกลับได้ยินเสียงของคนเดินเข้าออกห้องน้ำหลายครั้งแถมยังเห็นเงาดำๆที่เป็นลักษณะผู้หญิงหน้าตาคล้ายกับเพื่อนมายืนมองที่ข้างเตียงก่อนจะหลับอีก คุณมายในตอนนั้นรีบหยิบโทรศัพท์แล้วก็เดินลงมาที่ชั้นล่างรีบโทรหาคุณปิงแล้วก็ถามเพื่อนไปย้ำชัดๆอีกครั้งว่าเมื่อคืนแกไม่ได้กลับห้องมาใช่ไหมตอนนี้แกอยู่ไหน สรุปแล้วก็คือคุณปิงไม่ได้กลับห้องมาจริงๆครับและตอนนี้คุณปิงก็กำลังเดินทางกลับมาที่หอเพื่อจะอาบน้ำแต่งตัวไปเรียน ในตอนที่เจอเพื่อนคุณมายเองก็น่าเสียเลยเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้กับคุณปิงฟังแต่พอคุณปิงได้ฟังตัวเขาเองก็ทำหน้าเหมือนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตอบกลับมาว่ามันเป็นเพราะแกป่วยหรือเปล่าพอป่วยสมองก็ทำงานหนักคือเพื่อนเขาพยายามจะหาคำตอบเป็นวิทยาศาสตร์ให้คุณมายสบายใจแต่ว่าตัวคุณมายเนี่ยยืนยันนะครับว่าเห็นจริงแล้วก็ได้ยินเสียงคนเข้าออกห้องน้ำหลายครั้งตลอดคืนจริงๆ จนท้ายที่สุดคุณมายกับคุณปิงก็ต้องอาบน้ำด้วยกันเพราะว่าคุณมายกลัว แล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาคุณมายก็จะเลี่ยงการอยู่ห้องคนเดียวตลอดเลยเวลาคุณปิงไม่อยู่ตัวคุณมายก็จะออกไปด้วย ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็จะไปนั่งอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟใกล้มหาลัยพอคุณปิงกลับตัวเองก็กลับด้วยจนท้ายที่สุดตอนที่เรียนจบปีหนึ่งคุณมายก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่หอนอกส่วนคุณปิงเองก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่หอนอกเหมือนกันอยู่กับเพื่อนสนิทที่เรียนห้องเดียวกัน คุณมายเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องต่อไปนี้มันจะคือเรื่องจริงไหมเพราะว่าหลังจากที่ย้ายออกมาจากหอแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาลัยตอนปี2คุณมายกับเพื่อนสนิทก็มีโอกาสไปดูดวงกันคือเพื่อนใหม่ของคุณมายที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อเรื่องพวกนี้เชื่อประมาณที่เขาเรียกกันว่าสายมูนั่นแหละครับในตอนที่ไปดูดวงแม่หมอเขาก็ทักนะครับว่าหลังจากที่คุณมายอายุ20ปีไปแล้วคุณมายจะค่อยๆสัมผัสเรื่องโลกคู่ขนานได้อย่างเช่นวิญญาณหรือไม่ก็สัมผัสพิเศษอะไรพวกนั้นแต่ว่าสิ่งที่มันรู้เนี่ยมันจะค่อยๆชัดขึ้นไปจนถึงช่วงอายุ25เท่านั้นคือหากเลยวัยเบญจเพสไปแล้วสัมผัสพวกนี้ก็จะหายไปเองแม่หมอเขาบอกครับว่ามันไม่ได้เป็นกันทุกคนเพราะว่าดวงแต่ละคนมันถูกกำหนดมาแล้วมันจะมีช่วงเวลารับรู้ของมันอยู่ที่ใครจะรู้ชัดหรือรู้ไม่ชัดแค่นั้นเอง และตั้งแต่ตัวคุณมาย้ายออกมาจากหอในเรื่องของห้องที่เคยอยู่เนี่ยตัวเขาเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันเคยมีเรื่องหรือว่าเคยมีประวัติอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะว่าพอถามเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลยสักคนไม่ว่าจะเป็นเด็กถิ่นหรือว่าเด็กต่างถิ่นมันมีแค่เรื่องเดียวครับที่พอจะเป็นเบาะแสได้เรื่องนั้นมันคือเรื่องเล่าจากรุ่นพี่ รุ่นพี่เขาบอกครับว่าความจริงแล้วหอที่คุณมายเคยอยู่มันเป็นหอที่มีอายุหลายสิบปีแล้วมันเป็นหอเก่าที่ทางมหาลัยปรับปรุงหลายครั้งเพื่อให้ดูใหม่ขึ้นเพราะว่ากันว่าหอพักแห่งนั้นมันเคยมีนักศึกษาเสียชีวิตในนั้นด้วยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันห้องไหนไม่รู้ด้วยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแต่ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ก็อย่างว่าแหละมันมีที่ไหนในโลกบ้างที่ไม่เคยมีคนตาย มันไม่มีหรอก พอได้ยินเรื่องที่รุ่นพี่เล่าตัวคุณมายเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับนึกโทษตัวเองว่าตัวเองเป็นคนจิตอ่อนเองหรือเปล่าเพราะว่าคุณปิงที่เคยอยู่หอเดียวกันอยู่ด้วยกันทุกวันแต่คุณปิงไม่เคยเจออะไรเลย จนท้ายที่สุดคุณมายเองก็ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้สนใจไม่ได้หาคำตอบเพิ่มเติมจนตัวเองแทบจะลืมเรื่องราวของหอพักแห่งนี้ไปแล้วด้วย และที่คุณมายเขามาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเตือนความจำเตือนให้ตัวเขาเองได้รู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาก็เคยเจอผีมาก่อนเหมือนกัน สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดเองเออเองนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยฟังเข้ามาอีกทีเป็นข้อสังเกตของผมด้วยคือหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องผีให้คุณผู้ฟังฟังมาเป็นร้อยเรื่องแล้วเนี่ยบางส่วนครับที่ผมสังเกตได้ก็คือการเห็นผีมันจะเด่นชัดในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงที่เจ้าของเรื่องหรือว่าคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาป่วยมันเหมือนกับว่าพอร่างกายเราอ่อนแอจิตใจเราก็อ่อนแอไปด้วยเลยสามารถสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้อย่างชัดเจนแจ่มใส อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับคุณผู้ฟังผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นจริงหรือเปล่าตัวผมเองก็ไม่เคยเจอผีเหมือนกันนะแล้วก็ไม่อยากเจอด้วยอยากจะอยู่เล่าเรื่องของคนอื่นให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันเนี่ยแหละครับเป็นการนินทาผีไปด้วยกันอีกอย่างหนึ่งก็คือผมสังเกตได้นะครับก็คือช่วงที่คุณมายเห็นชัดๆเนี่ยก็คือในตอนที่คุณมายป่วยใช่ไหมและในวันนั้นมันคือการเข้าใจผิดว่าคนที่เข้าออกห้องน้ำเนี่ยเป็นคุณปิงเพื่อนตัวเองคุณมายก็เลยกล่าวคำทักไปคำที่ทักไปว่าปิงแกท้องเสียหรือเปล่าตรงนั้นนั่นแหละครับมันคือคำทักนะแต่ทักในรูปแบบไหนนั่นอีกเรื่องนึงมันเหมือนกับว่าเป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสให้ดวงวิญญาณผู้หญิงคนนั้นที่คุณมายเห็นเขาสามารถติดต่อแล้วก็สื่อสารกับคุณมายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงวิญญาณที่ปรากฏอยู่ในเรื่องราวของคุณมายตัวผมเองคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการมาหลอกเนาะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าจิตคุณมายอ่อนเองที่สามารถไปรับรู้เรื่องราวของเขาได้มันอาจจะเป็นอย่างที่แม่หมอที่คุณมายไปดูดวงบอกก็ได้นะครับประมาณว่าในช่วงชีวิตนี้คุณมายจะค่อยๆเห็นเรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดๆหนึ่งทุกอย่างมันก็จะหายไป ผมเองก็เคยได้ยินเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้เป็นการเจอผีนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนรู้จักผมนะคือประมาณว่าหมอดูคนนี้เนี่ยเขาจะดูดวงแม่นๆมากๆในชีวิตเนี่ยเฉพาะช่วงอายุนี้ถึงอายุนี้เท่านั้นมันเหมือนกับว่าดวงเขากำหนดมาให้เขาดูดวงได้แม่นในช่วงนั้นเท่านั้นอะไรทำนองนั้นครับ งงไหมครับคุณผู้ฟังอาจจะงงๆในคำพูดผมนิดนึงนะครับสรุปแล้วก็คือช่วงเวลามันมีผลกับการรับรู้แค่นั้นเองบางคนช่วงเบญจเพสอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตเหมือนผมก็ได้หรือบางคนช่วงเบญจเพสอาจจะเป็นช่วงรอยต่อในชีวิตที่มันค่อนข้างที่จะแย่ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณเชื่อเรื่องดวงนะ ถ้าถามผมนะครับผมคิดว่าดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในหอในแห่งนั้นน่าจะเป็นนักศึกษาที่เคยเสียชีวิตในนั้นหรือเปล่าและดวงวิญญาณเองเขาไปไหนไม่ได้เขาอาจจะเสียชีวิตโดยการที่เขาปลิดชีวิตตัวเองการจากไปโดยผิดธรรมชาติแบบนั้นมันทำให้ดวงวิญญาณของเขาจำเป็นจะต้องสิงอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจนกว่าจะหมดอายุขัยหรืออีกนัยหนึ่งเราอาจจะต้องดูเนาะว่าหอพักแห่งนั้นเนี่ยเดิมทีแล้วมันเป็นของมหาลัยมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่าเพราะผมเองก็เคยรู้นะครับว่าบางมหาลัยเนี่ยเขาก็เทคโอเวอร์เนาะประมาณว่าซื้อหอพักเอกชนใกล้เคียงมาเปิดเป็นหอในของมหาลัยเองให้นักศึกษาปีหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณมายตัวคุณเองคิดว่าคุณมายเป็นคนจิตอ่อนจนสามารถรับรู้เรื่องราวของดวงวิญญาณดวงนั้นได้หรือว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเขาตั้งใจจะมาปรากฏตัวให้คุณมายเห็นเพื่อขอให้คุณมายช่วยหรือว่าขอส่วนบุญส่วนกุศลกันแน่คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ